สิ่งที่สำคัญเดี๋ยวเราจะทำตัวเป็นแบบ user ธรรมดา แล้วก็
อา
ขับดูการทำงานของ เอ ดี เอ เอส ที่มีการเพิ่มเติมเข้ามาในเจ้า D-Max ใหม่นี้
เต็มมาก
เอาละขับมาอย่างนี้เนี่ยอัตราสิ้นเปลืองเป็นไง ดูเรื่องไอ้นี่ด้วยกำลังเครื่องยนต์กับรอบ เอาละครับในครั้งนี้เดี๋ยวเราจะไปพาไปดูเบื้องหลังของเจ้าบ่าวทีมงานเราครับ
ครับ ว่าที่เจ้าบ่าวสดๆร้อนๆนะครับ ปกติเนี่ยเข้าวัดแทบจะยังไม่เคยแต่ในครั้งนี้เขาจะเข้าโบสถ์ครับ
อ่าฮะ <laughs> ด้วยงานที่เขาสะสมไว้กับการมีข้ออ้างสารพัดว่าต้องไปพบคุณพ่อเพื่ออบรมในการที่จะเข้าโบสถ์ในการแต่งงาน เราเลยจะตามครับจากที่ออฟฟิศเราเนี่ยไปถึงสุราษฎร์เลย
ครับ ในการเดินทางในวันนี้นะครับ เราเรียวๆเลยแบบผู้ใช้งานจริง
อ่า
นะครับ ยาวๆ แล้วก็วันนี้เรามีผู้โดยสาร สาม ชีวิตพร้อมกับสัมภาระ
ครับ ครับ
แน่นๆนะครับ
อืมอาจจะไม่ใช่รูปแบบการรีวิว test drive นะครับ แต่ว่าจะได้รายละเอียดของตัวรถเริ่มต้นก่อน ในอุปกรณ์ที่มีการปรับเปลี่ยน แล้วก็มีการพัฒนาใส่เข้าไป
ครับ
สิ่งที่สำคัญเดี๋ยวเราจะทำตัวเป็นแบบ user ธรรมดา แล้วก็
อา
ขับดูการทำงานของ เอ ดี เอ เอส ที่มีการเพิ่มเติมเข้ามาในเจ้า D-Max ใหม่นี้
เต็มมาก
ใช่ ดูอุปกรณ์ออปชันของรถก่อนดีกว่าครับว่าในส่วนที่มีการปรับเปลี่ยนไปในเจ้า D-Max ใหม่ในครั้งนี้ รวมถึงเซตออปชันแล้วก็ที่ผมอยากลองนะ ถ้าเกิดเราวิ่งใช้งานกันจริง
ครับ
ๆ แล้วเนี่ย การทำงานนี่ Magic Eye นะครับ แล้วก็ระบบ เอ ดี เอ เอส ต่างๆ ที่มีเพิ่มเติมเข้ามาในเจ้า D-Max ใหม่ครับ ไป
บอกเลยเต็มมาก
ไปไปครับ
อ๋อ ครับ
<laughs> และ Isuzu D-Max Magic Eye ใหม่ ก็มาพร้อมเครื่องยนต์ สอง ขนาด Isuzu สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า กับ Isuzu หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power Gen ทู ที่ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สำหรับความเปลี่ยนแปลงใหม่ที่น่าสนใจเพิ่มเข้ามาใน D-Max Magic Eye ใหม่ ก็มีหลายส่วนด้วยกัน เริ่มต้นที่ภายนอก มาพร้อมกับชุดไฟหน้าที่ดีไซน์โฉบเฉี่ยว Isuzu Vision by แอล อี ดี พร้อม Multifunctional Daylight ที่ทำหน้าที่เป็น Daylight ไฟหรี่ ไฟเลี้ยวในชุดเดียวกัน ชุดกระจังหน้าดีไซน์ใหม่แบบ ทรี ดี พร้อมสี Silky Silver และ Dark Grey ในส่วนกันชนหน้าออกแบบให้มีเซต Air Curtain ที่เป็นนวัตกรรม Aerodynamic ใหม่ ช่วยลดแรงต้านอากาศ ส่วนชุดไฟท้ายก็ดีไซน์เป็นแบบ Triple Armor แอล อี ดี มาต่อกันที่ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบยกระดับความพรีเมียม ด้วยแนวคิด High Class Sophisticated ที่สะท้อนความหรูหรา ให้โทนสีดำเงิน และเพิ่มความปราณีต ด้วยมิอุระดีไซน์ พร้อมการปรับชุดหน้าจอให้เป็นแบบ Multitasking System ที่สามารถรองรับการใช้งานหลากหลายรูปแบบในเวลาเดียวกัน ซึ่งเจ้าหน้าจอ Multitasking System นี้ก็ยังเชื่อมต่อข้อมูลรวมกับเซตจอ เอ็ม ไอ ดี ที่เรือนไมล์ของผู้ขับขี่ นอกจากนั้นยังมีการปรับตัวช่องชาร์จเป็นแบบ ยู เอส บี Type C ทำให้สามารถชาร์จได้เร็วและรองรับอุปกรณ์ที่หลากหลายเพิ่มมากขึ้น ส่วนของระบบปรับอากาศ คราวนี้เป็นแบบ Dual Zone ที่แยกปรับอุณหภูมิอิสระทั้งฝั่งซ้ายขวา พร้อมชุดไส้กรองระดับ พี เอ็ม สองจุดห้า และการใช้งานชุดหน้าจอ Infotainment Display จอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วความคมชัดสูงก็สะดวกสบายยิ่งขึ้น เพราะรองรับ Wireless Apple CarPlay และ Android Auto ที่เชื่อมต่อใช้งานได้โดยไม่ต้องเสียบสาย และ Isuzu D-Max Magic Eyes ใหม่คราวนี้จัดเต็มเรื่องความปลอดภัย โดยการเพิ่มระบบ เอ ดี เอ เอส ไม่ว่าจะเป็นชุดไฟสูงอัตโนมัติ Automatic High Beam ชุดควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนก่อนการชนทางด้านหน้า พร้อมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติหลังการเกิดการชน พร้อมทั้งระบบช่วยเตือนออกนอกเลน โอ้โห การเดินทางมาภาคใต้ในช่วงเวลานี้เนี่ยก็เจอครบบรรยากาศนะ
ฝนแปดแดดสี่สมคำล่ำลือจริงๆครับ
อ่า ส่วนที่นั่งมานี่ผมชอบอันนี้ว่ะ ตัวชุดชาร์จเนี่ยเปลี่ยนเป็น Type C แล้ว
Type C
พอเป็น Type C มันชาร์จได้เร็ว เฮ้ย
เตือนออกนอกเลนครับ
อ๋อ นี่นี่นี่ เอ ดี เอ เอส เนี่ยสามารถที่จะปรับเปิดปิดนะครับ มีเตือนออกนอกเลน เตือนแบบเวลาถอยออกจากช่องจอดนะแล้วก็มีมุมอับสายตาด้วย
ครับ ครับ
นะครับ ก็ปรับตั้งได้ทั้งหมด จริงๆแล้วมีเตือนการชนทางด้านหน้า พร้อมกับระบบช่วยเบรกอัตโนมัติด้วยนะ
ใช่ครับ
อ่า ส่วนของการใช้ไอ้เจ้า Type C เมื่อกี้บอกไม่หมด พอมันเป็น Type C มันเลยจ่ายไฟได้แรงมากขึ้น แล้วก็ใช้ชาร์จอุปกรณ์ได้หลากหลายนะครับ ตลอดทางเรามาก็ใช้ชาร์จอุปกรณ์กล้องด้วย ส่วนของตัว เส้นทางที่เรามาผมว่าความเร็วที่เราเดินทางกับรถเนี่ยเรียกว่าก็ไม่เยอะมากนะ
ครับ
แล้วก็เส้นทางที่ทำทางอยู่ก็หายไปเยอะพอสมควร เรียกว่าเสร็จเกือบหมดแล้ว
สะดวกขึ้นมาก
เอาละขับมาอย่างนี้เนี่ยอัตราสิ้นเปลืองเป็นไง ดูเรื่องไอ้นี่ด้วยกำลังเครื่องยนต์กับรอบ
ครับกำลังเครื่องยนต์นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้านะครับผมขับร้อยหนึ่งเนี่ยรอบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย รอบเท่านั้นเอง
อ๋อ
นะครับ แล้วก็
ก็
อัตราสิ้นเปลืองในช่วงความเร็วหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ
อือฮึ
อยู่ที่ประมาณสิบสี่กว่านะครับ
ครับ
แต่ว่าช่วงท้ายๆผม เร่งนิดนึงกลัวไปไม่ทันของกิน
อ่า
ที่ตลาด
อ่ะ
ก็เลยลดลงมาเหลือ สิบสามจุดเก้า
<laughs> ได้ครับ เดี๋ยวพาไปอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ ที่เปิดใหม่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ
ซึ่งเป็นการท่องเที่ยวแบบวิถีชุมชนที่น่าสนใจ เรายังไม่เคยไปเหมือนกัน ไปดูกันฮะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับ ตลาดน้ำประชารัฐนะครับ ที่ตำบลบางใบไม้ ตรงนี้เป็นผังเลย จุดน่าสนใจก็คือสถานที่แห่งนี้อยู่ห่างจากตัวเมืองไม่ถึง สิบ นาทีครับ จะแวะก่อนเข้าหรือว่าวันที่จะกลับนะครับ จะเปิดเฉพาะวันอาทิตย์ในช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นเนี่ยก็จะมีโซนที่มีการร่วมกันของชุมชนเพื่อที่จะทำนะครับ ให้มีขนมของว่างอาหารโบราณเพื่อที่จะขาย นอกจากนั้นนะครับ ถนนที่เราเดินทางมาเนี่ยจะเป็นเส้นทางที่เลียบแม่น้ำตาบ แล้วก็ตัวแม่น้ำตาบเนี่ยนะครับ กับเส้นทางที่วนของตัวคลองวัดบางใบไม้ ยังมีกิจกรรมที่เราสามารถที่จะลงไปล่องเรือได้ ค่าใช้จ่ายคนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง โดยการล่องเรือในเส้นทางนี้เนี่ยจะมีไฮไลท์ก็คือมีซุ้มอุโมงค์ต้นจากครับ กลางวันได้เห็นวิถีชาวบ้าน แล้วก็ การค้าขายริมตัวแม่น้ำ ช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับ ถึงหัวค่ำเนี่ยเขาบอกว่ายังมีหิ่งห้อยด้วย โอ้โห บรรยากาศธรรมชาติมาก นอกจากนั้นก็จะมีบ้านอายุกว่า สองร้อย ปี และยังสามารถที่จะแวะสักการะนะครับ ที่วัดบางใบไม้ ซึ่งมีหลวงพ่อข้าวสุกเนี่ยอายุกว่า ร้อย ปีอีกด้วยครับ โอ้เราเข้ามาปุ๊บเนี่ยจุดแรกเลย ถ้าเกิดแบบ ยังนึกเมนูไม่ออกและอยากที่จะทานอะไรนี่ สแกน คิวอาร์
อ๋อ
Code ดูได้เลยนะ ของกระทรวงวัฒนธรรมของพื้นที่ที่เนี่ยเขาทำเอาไว้ นี่นี่นี่คืออะไรห่อหมกกำนันสาว <laughs>
เคยจี
เออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเข้าไปดูครับ
โอ้เรียกได้ว่าถ้าคุณมาสุราษฎร์แล้วมีเวลาน้อยแต่อยากหาของกินได้แบบครบๆมาที่นี่ที่เดียวจบ
หมู ครับ ฮะ เคยจีบพี่นีอ๋อ มาช้าครับ อ๋อเหรอครับ อันนี้คือยังไงนะครับ
เป็นกะปิย่างเป็นน้ำพริกอะค่ะ
อ๋อ เคยจี่นี่คือหมายความว่า หมายความว่าเคยหรือไม่เคยครับ เคยหรือไม่เคยครับ <laughs> อ๋อเคยเคยจริง
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวโดน อ๋อ ก็คือเป็นเป็นน้ำพริกแล้วย่างเสร็จแล้วทานกับอะไรครับ
ข้าวข้าวค่ะ
ทานกับข้าว
คลุกข้าว
ย่าง
อ๋อ
อ๋อ
ก็คือเอาเหมือนกับคล้ายๆกะปิมาปรุงรสก่อน อ๋อ แล้วก็ย่าง แบบนี้เก็บได้นานไหมครับ
ได้นาน ได้เป็นเดือน
อ๋อ อ๋อ
อืม
ไม่เสีย
คือเก็บแล้วยังไงเนี่ย ตัวส่วนที่เป็นกะลาจะไม่เสียแน่นอนนะครับ
เหลือแน่นอน
<laughs> มุมนี้คือเขาไม่มีการ display โชว์สาธิตอะครับ <laughs> คือคือถ้าเกิดผมขูดเองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองท่านะ มันจะต้องยังไงวะ <laughs> คอมเหรอ เฮ้ยไม่ใช่วะ ที่เคยเห็นมันแบบว่าผมไม่ได้โฟกัสที่มะพร้าวเลยนะ
อาไม่ ครับอา <chuckles>
<laughs> เนี่ยก็เขาเขานั่งแบบ
เห็นเห็นภาพเลยครับ
มันจะได้ได้ยินเสียงคืดคืดคืดแต่ว่าเราไม่ได้ดูเลยว่าเขาขูดอะไร <laughs> แหม
มันเยิ้มเลยครับ
<laughs> ก็เป็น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 มุมสถานที่แล้วก็ยังมีป้ายบอกนะว่ายังมีอะไรอีกครับ โอ้แล้วนี่ครับร้านของหวานเข้ามาสุด ก่อนถึงหัวโค้งทางด้านในมีบัวลอยแปดเซียน รวมอันนี้คือเป็นแปดเซียนคือรวม เซียนทางด้านไหนบ้างครับ
มีถั่วดำ มีถั่วแดง
อ่า
ฟักทอง
อืมส่วนใหญ่เป็นพวกธัญพืช
อ๋อ อ๋อเป็นรวมธัญพืชแล้วเราใส่น้ำแข็งทานได้เลยหรือทานเป็นแบบนี้เลยก็ได้ อ๋อ
อ๋อได้ทั้งร้อนทั้งเย็นเลยเหรอครับอ๋อ
เออ ถ้าอยากร้อนๆก็ออกไปยืนถือตกใช่ใช่ยืนตากแดดแล้วก็ทาน
ตากแดด ครับ
<laughs> อ่ะเท่าไหร่ครับอันนี้ ต่างกันยังไงครับระหว่างโอ่งกับมะพร้าวเนี่ยครับ
มันเหมือนกันเพียงแต่ว่าอันเนี้ยคุณเอากลับไปใช้งานได้พี่ทำมาให้มันน่ารัก
อืม อ๋อ
อ๋อ
มันจะมีฝาให้คุณด้วยอะค่ะ
ถ้าอย่างนี้ก็คือให้ให้ไปทั้งโอ่งนี้เลย
ใช่ให้เป็นทั้งโอ่งเลยเขาจะได้ไปใส่น้ำพริกค่ะ
อ๋อเออเออนะ
อันนี้รุ่นโอ่งจริง
ใช่เหมือนเหมือนที่เราเคยเห็น น้ำพริกที่ร้านที่เราทานข้าวเลยนะแล้วเขามีน้ำพริกให้
ครับ
ใช่
ให้ฟรีอ๋ออันนี้ก็คือได้โอ่งนี้กลับไปเลยมีน้ำพริกแถมให้ด้วยไหมฮะ
<laughs> ไม่มี
กินเสร็จแล้วจะได้ใส่น้ำพริกต่อ <laughs> อ่ะงั้นเอา
ทำให้มันน่ารักขึ้นมาสักหน่อย
งั้นเอาเอางั้นเอาวันนี้อันหนึงครับ
ได้ค่ะ
อ๋อแล้วก็อบเหมือนกับข้าวหลามที่แบบใส่กระบอกปกติแต่ว่าใส่
ใช่ค่ะเวลาพี่อบพี่อบในโอ่งเนี้ยจ้ะ
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
ขอเปิดดูนะครับ
อันนี้มันหมดแล้วได้อันนี้ยังมีค่ะ
อ่า
นี่ค่ะ
เฮ้ยโอ้โห
อ๋อ อบจริง
อบจริงค่ะ
นี่นี่เขาเรียงเป็นเหมือนกับเป็นคอนโดวนมาอย่างนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ค่อยมาใส่ไอ้ตัวกะทิเพิ่มใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะใช่
อ๋อหอมมากเลยครับ
มันมันจะเหมือนข้าวหลามจริงทุกอย่างเลยค่ะ
อ่าฮะ
เพียงแต่ว่าพี่มาเติมกะทิเพิ่มและใส่หน้าเข้าไปเท่านั้นเองค่ะ
อ่
ครับ
เพื่อให้มันมีลูกเล่นขึ้นค่ะ
า อืมผมดูแล้วว่ากว่าที่จะเดินพ้นตลาดเนี้ยเดี๋ยวผมจะต้องขอรถเข็นแล้ว
เออ เต็มมือแล้วครับ
<laughs> ใช่
ขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอให้มีความสุขกับสุราษฎร์ธานีนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ อ๋อแล้วก็ในตลอดเส้นทางอ่ะถ้าเกิดแบบเราเดินหิ้วของเริ่มเต็มแล้วอ่ะจะมีจุดที่แวะพักที่ให้ได้นั่งทาน อยู่ตรงข้างๆกับ
โอ้โฮ บรรยากาศดีอะ
เออเออเออเดินเดินเดิน
ริมน้ำเลยอะ
โหก็เรียกว่าใช้เวลาที่วนรอบนะเรามาช่วงเย็นอย่าลืมนะครับว่าตัวตลาดน้ำประชารัฐเนี่ยเปิดเฉพาะวันอาทิตย์
ครับ
เริ่มเก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะครับแล้วก็ เผื่อเวลาสำหรับการเดินเนี่ยประมาณสักเกือบเกือบชั่วโมงแต่เผื่อเวลาในการกินสักสองชั่วโมงนะ
ครับ อา
<laughs> แล้วก็กิจ
เต็มมือมาก
ใช่กิจกรรมของตัวการล่องเรือเนี่ยเส้นทางระยะทางประมาณสี่ร้อยห้าสิบเมตร ซึ่งก็จะใช้เวลาประมาณสักยี่สิบกว่านาที ผมคิดว่าทำให้เราได้สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติที่ย้อนเวลากลับไปในตลาดน้ำยุคดั้งเดิมแล้วก็ได้เจอกับอาหาร
ครับ
พื้นเมืองนะครับแล้วก็เป็นเมนูแบบ ดั้งเดิมโบราณที่แบบเราไม่สามารถไปหาได้ตามร้านอาหารหรือแบบในเมืองจริงๆเดี๋ยวเราไปกันต่อครับไปตามไอ้เจ้าตัวแสบที่ค้างไม่ส่งงานเราหนีมาแต่งงานกันที่นี่ฮะ
อา
<laughs>